มีน้องๆถามผมเข้ามาว่า เวลาเราไถน้ำเนี่ย สันตะเข็บของรอยไถมันใหญ่มันหนามันสูง แล้วเรา จำเป็นจะต้อง ปรับเทือกไหมไหมปรับที่ไหมไหมที่มันจะสูงมันจะตั้มมันจะโขดมากไหม ดูภาพตัวอย่างที่นาที่ผมทำให้เพื่อนๆเห็นนี่เนาะเดี๋ยวผมจะ ฟลิป กล้องให้เพื่อนๆดูว่า หลังจากที่ปรับแล้วพร้อมจะลูบและหวานเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นยังไงยังไม่ได้ปรับเลยนะอันนี้ยังไม่ได้ปรับเทือกนะครับ เห็นไหมครับ สัดส่วนเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆ แทบไม่ต้องปรับอะไรเลยครับ ทำไมถึงแทบไม่ต้องปรับอะไรเลย เหตุผลเพราะอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เหตุผลเพราะว่าเวลาเรา ไถเปิดมันลึกใช่ไหมพอเวลามันลึกเนี่ยเพื่อนๆ การคลายตัวของดินมันก็มันก็สูงพอการการคลายตัวของดินมันสูงปุ๊บเนี่ย เวลาเรา จะปั่นเพื่อลบรอยสันตะเข็บ ที่จะหวานนะครับมันก็เลยเกิดการกระจายตัวของดินได้ดีและสม่ำเสมอ แล้วรถเนี่ยมันก็ทำงานได้เบาไม่ต้องกินกำลังเครื่องยนต์มากไม่เปลืองน้ำมันมากรถก็ไม่ต้องเร่งมาก ดินมันก็เละก็คลายตัวได้ดีกว่าการที่เอาโรตารี่ไปเปิดชั้นดินเดิมๆที่หลังจากที่เราเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็ปั่น มันต่างกันครับเพื่อนๆนี่จึงเป็นเหตุผลครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่า ถึงไม่เป็นเงื่อนไขของ ปัญหาว่าน้ำมันจะเป็นโขดเป็นสันตะเข็บแล้วทำให้เราต้องมาปรับเทือกอีกรอบนึง อันนี้ไม่ใช่เงื่อนไขเลยครับเพื่อนๆเราก็จะพยายามแชร์แนวทางให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆครับว่า ส่วนไหนที่ดีนะครับ ส่วนไหนที่เพื่อนๆพอจะเอาไปปรับไปประยุกต์ใช้ในนาของเพื่อนๆได้เนี่ยก็ลองค่อยๆดูตามไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะให้เห็นกิจกรรมของเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีละขั้นทีละตอนไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ก็โดยรวมของดินหลังจากที่พ่นกูโคตกับหวานขี้หมูแล้วเนี่ยพอใจไหม พอใจเลยครับเพื่อนๆถือว่าพอใจพอใจมากด้วย นะ แต่มันมีอยู่เรื่องนึงเนี่ยผมอยากจะขยายความแต่คงจะไม่พูดในคลิปนี้หรอกเดี๋ยวจะเอาไว้ ขอพัดเพื่อนๆไว้พูดในคลิปหน้าก็แล้วกัน คือเรื่องว่าทำไมฟางก็เผาแล้วดินมันคลายตัวได้ยังไง ครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะขยายความให้เพื่อนๆฟังผมเชื่อว่ามีหลายๆคนครับที่ยังคาใจอยู่กับเรื่องนี้ เดี๋ยวผมจะให้คำตอบเพื่อนๆในคลิปวิดีโอหน้า